สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่างคม service ครับ มาดูเจ้ารถไททัน กดปัดน้ำฝนแล้วน้ำไม่ฉีดครับ เป็นเพราะสาเหตุอะไรทำให้น้ำไม่ฉีด ฉีดไม่แรงฉีดนิดเดียวครับ มาดูกัน นี่ครับผมก็ได้ทำการรื้อดูไล่สายดูครับ ไล่สายลงมาดูตัวที่ ถังน้ำครับ ถังน้ำปรากฏว่า ช่างได้ขัน บังโคลนครับบังโคลนหน้าเข้า กับ สายครับ สายที่ ฉีดน้ำขึ้นไปครับ เลยทำให้อุดตัน น้ำไม่สามารถ ฉีดขึ้นได้ครับ ผมจะมาทำการตัดสายครับ ตัดสายแล้วเสียบใหม่ครับ ครับผมดูครับหลังจากที่ผมได้ทำการตัดสายแล้วต่อเข้าใหม่แล้วว่ามาดูว่าจะกด ใช้ได้ไหม ผมก็ได้ทำการกดนะครับ นะครับ ใช้ได้นะครับแรง แรงมากเลยครับ